ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวโปรเจกต์นะครับ เป็นโปรเจกต์เก็บเอกสารของพนักงานนะครับ เก็บประวัตินะครับ เก็บประวัติเก็บเอกสารของพนักงานของแต่ละคนนะครับ โดยที่แอดมินนะครับจะเป็นคนเก็บประวัติให้นะครับ แล้วก็ให้ user เนี่ยเป็นคนดู เดี๋ยวจะเริ่มการติดตั้งตัวโปรเจกต์นะครับ ตัวโปรเจกต์เนี่ยเขียนด้วย PHP นะครับ แล้วก็ฐานข้อมูลเป็น MySQL นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือ XAMPP นะครับ หรือ XAMPP ก็เข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ XAMPP นะครับ XAMPP นะครับ หรือว่า XAMPP เสร็จแล้วก็กดลิงก์นี้นะครับ ดาวน์โหลด ก็ให้เราโหลดตรงลิงก์นี้ครับ เจ็ดจุดสี่จุดหนึ่งศูนย์ ตอนที่เราโหลดเนี่ยมันอาจจะเป็นเวอร์ชันอื่นนะครับ แต่มันเป็นเวอร์ชันอะไรก็ได้ ขอให้มันเป็น เจ็ด ก็พอนะครับ มันอาจจะเป็นจุดห้า จุดหก จุดเจ็ด จุดแปด หรือมันอาจจะเป็น แปด นะครับ ก็ขอให้มันเป็น เจ็ด ขึ้นขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วกดโหลด เสร็จแล้วก็ติดตั้งนะครับ วิธีตั้งไม่มีอะไรครับ กด next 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 ไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องสนใจอะไร พอติดตั้งเสร็จแล้ว มันก็อยู่ที่ไดรฟ์ C นะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วโปรแกรมอยู่ที่ไดรฟ์ C แล้วก็ แอม นะครับ ตัวนี้ครับ XAMPP หรือ แอม เสร็จแล้วก็มาที่ htdoc เดี๋ยวเราเอาโปรเจกต์มาวางไว้ตรงนี้นะครับ เอาโปรเจกต์มาวางไว้ตรงนี้ คราวนี้เราไปที่ไฟล์โปรเจกต์ที่โหลดมานะครับ ก็จะเป็นไฟล์นี้ document คลิกขวานะครับ แตกไฟล์ออกมา extract to document พอแตกไฟล์เสร็จแล้วครับ ก็ได้ไฟล์ document มานะครับ เนี่ยไฟล์ document นะครับ แล้วข้างใน เรา copy document นะครับ เอาวางที่ตรง htdoc นะครับ XAMPP และ htdoc ว่างๆตรงนี้ครับวาง คลิกขวาวางเลย พอลงไฟล์เสร็จแล้วได้ของ document มา แล้วก็กด rename ให้เป็นตัว D เล็กก็พอครับ เป็น D เล็ก document พอเสร็จแล้วให้เราถอยหลังกลับมาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มา start นะครับ XAMPP start นะครับ แต่เราไม่กด start นะ เรากดที่ XAMPP control นะครับ ถ้าเรากด start สองอันแรกนะครับ ต้องติดด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียว จะมีกากบาทอะไรก็ช่างมันนะครับ แต่ขอให้เลขขึ้นนะครับ เนี่ยเลขพวกนี้ขึ้น แปดศูนย์สี่สาม กับ สามศูนย์ศูนย์หก เนี่ยต้องขึ้น พอเลขขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เราไปที่เบราว์เซอร์นะครับ มาที่ htdoc ก่อน แล้วก็มาที่ document อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างใน ตอนนี้ให้มาที่เบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ พิมพ์แค่นี้ก็พอนะครับ มันจะขึ้น XAMPP Dashboard นะขึ้นมา ให้เรามาที่ php admin นะครับ เพื่อสร้างฐานข้อมูล เราสามารถเอาวิดีโอขั้นตอนนี้ไปแคปในเล่มได้นะครับ ไปแคปใส่เล่มได้ คราวนี้เรามาที่ Database นะครับ ให้เราหาตรงนี้นะครับ หา ยู ที เอฟ แปด General ครับ อยู่ข้างบนนิดเดียวครับตรงนี้ ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ เสร็จแล้วเราพิมพ์คำว่า Document ครับ เสร็จแล้วกด Create ก็จะได้ Document มานะครับ Database ก้อนหนึ่งเปล่าๆ ก็เรา import นะครับ แล้ว import เสร็จแล้วไปที่ไฟล์ Project Document ครับ ที่เราเปิดไว้ มาที่คำว่า Database ครับ เอาคำว่า Document นะครับ ลากใส่ลงไปนะครับ ลากใส่ลงไป ลากใส่เสร็จมันจะเป็น Success เห็นไหมครับ ก็คือลงเสร็จแล้ว ถ้าเรากด refresh สักทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะได้ถ่ายข้อมูลมาครับ พอเสร็จแล้วจะได้ user นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ นะ คราวนี้ก็จะมีตัวหนึ่งครับ เป็นแอดมินนะครับ เราจะเปลี่ยน password แอดมินก็ได้ ก็ดับเบิลคลิกไปเลย อาจจะเป็นหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรก็ว่าไป แล้วกด enter password แอดมินก็เปลี่ยนแล้ว เราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะ เสร็จแล้วคราวนี้เข้าระบบ ถ้าระบบนะครับ มันก็จะอยู่ที่ หน้าหน้านี้เลย ก็คือพิมพ์ตรงนี้ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง slash document นะครับ มันก็จะเข้าหน้าล็อกอินนะครับ ถ้าเราใส่ผิดนะครับ มันก็ เข้าไม่ได้นะครับ เราก็ใส่ แอดมินแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้ กดล็อกอินเข้ามานะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะเป็น แอดมินนะครับ แอดมินก็จะเป็นคนเพิ่มนะครับ ก็จะมี logout ตรงนี้ logout ได้ ครับ ก็แอดมินก็จะเป็นคนเพิ่มเอกสารนะครับ ก็เยอะ เยอะพอสมควรเลย แล้วก็เพิ่ม เพิ่มไปครับ อันนี้ก็เป็นรหัสพนักงานนะครับ อาจจะเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ใส่ชื่อพนักงานลงไปครับ เช่น นายเรียนดี เก่งมาก ติดต่ออาจจะเป็นเบอร์โทรนะครับ คราวนี้ก็อัปโหลดไฟล์นะครับ อัปโหลดไฟล์ อ่า อัปโหลดไฟล์ลงไปนะครับ ก็มี resume ไอ ดี card house register เนี่ย education boss แล้วก็ book bank นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็นี่คือ user role นะครับ ก็คือให้ user เนี่ยเข้าไปดูของตัวเองนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกัน รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเราจะเพิ่มแอดมินนะครับ ก็ใส่แอดมินเข้าไปได้ เพิ่มแอดมิน อันนี้ใส่แค่ user อันนี้ก็อัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ เราก็อัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ลงไปนะครับ เดี๋ยวหาไฟล์ พี ดี เอฟ ก่อนนะครับ เนี่ยอัปโหลดไปเห็นไหมครับ ก็อัปโหลด สมมติว่า ลองสมมุตินะ ใส่เข้าไป เราก็ใส่ไป เสร็จแล้วกดบันทึกครับ ก็เพิ่มข้อมูลสำเร็จนะครับ เห็นไหมครับ นายเรียนดีเก่งมากนะครับ อันนี้กดวิวดูครับ ก็จะเห็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ที่อัปโหลดเข้าไป ก็กดโหลดได้นะครับ กดไปปุ๊บก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดตกลงเพื่อออกมา กด edit ได้ครับ เพื่อจะเปลี่ยนนะครับ edit ก็ browse ไฟล์ทับลงไปนะครับ แค่นั้นเอง แล้วกด delete delete account ได้นะครับ ของพนักงาน ก็กด search ได้ครับ จากตรงนี้ นี่ครับ กด search ได้ เสร็จแล้วคราวนี้ไปที่ user บ้างนะครับ กด log out เข้ามานะครับ ใส่รหัสพนักงานนะครับ ใส่ password แล้วก็จะไม่ได้ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปล่า เห็นไหมครับ พนักงานก็จะเห็นนะครับ ของตัวเองกด view ก็จบแล้วนะครับ สำหรับโปรเจกต์การเก็บเอกสารของพนักงานนะครับ หรือว่าเก็บเอกสารอะไรสักอย่างนึงนะครับ